สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงเชาวฟาร์มครับวันนี้คาดว่าสัญญาณน่าจะดี อยู่นะเพราะว่าคราวที่แล้ว น่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณต่ำครับวันนี้ก็ เมฆฝนเริ่มมาแล้วครับอยากจะได้ฝนหนักๆสักโจ๊กสองโจ๊กครับนะฮะที่ลุงเชาวฟาร์มเดี๋ยวต้องจะพาไปดูชุดเด็กๆนะที่ไปเดินสนาม ทั้งหมด10ตัวนะกับงานสุรินทร์ก็ไม่พูดความทำเพลงครับไปค่อนข้างจะไวนะฮะ สนใจปรึกษานะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับติดต่อที่ 0915215332 นะครับหรือช่องทางแชทกับลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชไปชมกัน นะจะใช้เวลาค่อนข้างจะ ลบรัดนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวตั้มพาไปชมทุกท่านเชียร์ตัวไหนฝากไปเชียร์กันได้ที่ สนามชนช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นี่ครับตัวแรกครับสุดหล่อครับนะฮะจะเป็นการเดินสนามครั้งสุดท้ายของสุดหล่อเขาด้วยนะครับ กับรุ่นเอจินนะครับเอจินซีเนียนะสำหรับเจ้าดีไซเนอร์นะครับเจ้าดีไซเนอร์เบอร์17นะครับเบอร์17ตัวนี้นะครับเนี่ยจะเป็นการเดินสนามครั้งสุดท้ายแล้วเราไป เขาดาวพร้อมๆกันนะกับการเดินสนามของเขา เป็นลูกของ VL 2/70 นะครับ รุ่นเอจินซีเนียเป็นวัวแดงที่ตั้งว่าเนื้อเยอะที่สุดมากมายตะโหนกใหญ่มากมายนะครับสำหรับ เจ้าดีไซเนอร์ตัวนี้นะก็เตรียมตัวไปชมไปรับชมกันได้ที่สนามนะครับแล้วก็มากันต่อกับ ข้างๆกันเลยครับตัวนี้ก็เป็นดาวรุ่งตัวหนึ่งที่จะขึ้นมาทดแทนนะครับนี่นะตัวหนึ่งอายุ เอจินอีกตัวหนึ่งรุ่น senior นะครับนี่ senior ขึ้นมาตัวนี้ชื่อเจ้ามิเกลนะครับมิเกลนี่เป็นลูก 3X โลโจ800ครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาในรุ่นต่อไปก็คือเดินทางได้ถึงสิ้นปีหน้านะครับเป็นรุ่น senior ที่มาแรงมากครับสำหรับเจ้ามิเกลตัวนี้นะ มิเกลกำลังเรียกอะไรฮะเพิ่มเรื่องของพลังมัดกล้ามเนื้อก่อนหน้านี้ที่ไปเดินสนามน้องเจ็บขานะครับเจ็บขาตอนนี้เริ่มมีความฟิตเกิดขึ้นแล้วนะสำหรับเจ้ามิเกลเป็นวัวที่ดูแล้วตัวไม่ยาวแต่จริงๆเพราะความลึกเขาลึกมากครับนะฮะลึกมากเนี่ยเปรียบเทียบกับเจ้าดีไซเนอร์นะครับนะนี่ senior นะครับรุ่น senior ห้องต้นๆอันนี้เป็นรุ่นเอจินซีเนียนะครับก็คือเนี่ยงานสุรินทร์เนี่ยงานโคเนอร์แห่งชาตินะฮะ เป็นงานสุดท้ายของเขาแล้วนะแล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ นี่เลยครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสุดหล่อดาวรุ่งนะครับสำหรับ รุ่น senior ยังอยู่รุ่น senior อยู่นะเจ้าบินเดอร์นะครับกินอาหารอร่อยเลยเป็นอาหาร Loong Chow FaRm นะครับเป็นสูตรเดียวกับที่แม่พันธุ์กินแล้วก็วัวหย่านมกินนะครับต้องใช้สูตรเดียวกันหมดแล้วก็เปรียบเทียบเรื่องของ พันธุกรรมนะแล้วก็แน่นอนครับเพียงพอแล้วก็ทำ วัวประกวดของชาวฟาร์มได้แชมป์มาอย่างหลากหลายนะครับก็สังเกตเลยครับใน Loong Chow FaRm ก็จะไม่มีมุ้งนะเราใช้ตัวลาดหลังเป็นตัว control เรื่องของ ยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดนะครับก็จะเห็นเลยครับว่าเราไม่มีมุ้งลงนะฮะมีแมลงเยอะมียุงเยอะไหมมีแมลงดูดเลือดไหมมีครับแต่เราใช้วิวัฒนาการตัวนี้ ในการช่วยเหลือวัวที่เรารักนะครับก็2 เดือนนะครับลาดครั้งนะฮะสวัสดีครับคุณมงคลเดชครับนะฮะนี่คือเจ้าบินเดอร์102นะครับก็รอชมกันได้ที่งานนะวันนี้ตั้มจะมาพามาเปิดตัวก่อนที่ จะไปที่งานแล้วก็มากันต่อเลยครับนี่ครับนะเจ้ามาเทียสครับนะฮะมาเทียสนี่คือเป็นวัวสายน้ำนมโดยตรงนะครับของ Loong Chow FaRm เป็นวัว ที่อยู่ใต้เงาของเจ้า มาเทียสมาโดยตลอดเพราะเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่2ตัวมีคุณลักษณะแตกต่างกันนะคุณลักษณะแตกต่างกันตัวนี้เป็นวัวที่สำหรับพร้อมที่จะใช้ในรุ่นของการเก็บเพศเมียนะครับสำหรับเจ้ามาเทียสนะเป็นรุ่น senior นะครับ senior ที่จะไปเดินในสนามครั้งนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ นี่คือเจ้ามาเทียส ตามพาไปดูข้างหลัง เป็นวัวตัวหนึ่งที่ ไม่ได้แบบว่า แสดงออกถึงความอลังการมากครับความสูงมีความลึกมีความหนามีแต่ไม่ได้อลังการมากเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบินเดอร์ขนาดนี้นี่ เจ้าบินเดอร์นะครับมันมีความอลังการอยู่ใน ทุกอณูของตัวเขาเลยนะครับมีความอลังการอย่างมากมายนะครับพอๆกับเจ้าดีไซเนอร์เป็นวัวที่ไม่ได้ดูสูงใหญ่แต่หนาแล้วก็เป็นวัวทันสมัยมากๆนะครับหนายาวทันสมัยมากๆนะสไตล์ใกล้ๆเคียงกันแต่ไอ้เจ้าบินเดอร์เนี่ยเป็นวัวที่สูงเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นวัวสองตัวนี้ต่างกรรมการก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดนะสำหรับเจ้ามาเทียสกับเจ้าบินเดอร์นะครับเพราะว่าเขาเบียดคู่กัน นะฮะ ไปดูกันต่อ ฝั่งนี้เลยไปดูกันต่อเลยครับ วันนี้อากาศสบายๆนะครับอากาศสบายๆแล้วก็ที่จะไปอีกรู้สึกจะเป็น ป๊าบโอเค ไปดูกันต่อครับนี่ครับนี่เลย นี่เลยอ้าว นี่ที่แทรกอยู่นี่ นี่เลย นี่ครับนี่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  เฮียอินเนอร์ไม่ใช่ครับนะฮะตัวนี้เบอร์14ชื่ออะไรนะ ขอแล้วเพิ่งจะดูไปต้องขออนุญาตเดินดูก่อนนะ ว่าชื่ออะไรนะพอดีมันเป็นน้องใหม่เข้ามาครับ ชื่อยังไม่คล่องปากมากนัก นะเบอร์14ชื่อ โอ้ โต้ฟู่นะครับนะฮะหรือเต้าหู้นั่นเองนะครับชื่อโต้ฟู่นี่ โต้ฟู่นี่ลูกของเจ้ามิลเลียนนะครับนะฮะลูกของเจ้ามิลเลียนชื่อโต้ฟู่ในตัวนี้นะครับเบอร์14นะเตรียมตัวเจอกันได้ที่งานโต้ฟู่นี่อายุไปน่าจะประมาณสักขวบหนึ่งนะครับไปประมาณสักขวบหนึ่งในเจ้าโต้ฟู่เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ สาย1ขวบสวัสดีครับคุณเบสครับนะฮะนี่ แน่นอนครับเป็นลูกของเจ้ามิลเลียนก็ต้องขึ้นชื่อเรื่องของความอวบความใหญ่นะครับนะความอวบความใหญ่ เดี๋ยวไปดูกันไปเจอกันนะแล้วก็ อ่ะนี่เบอร์31เจ้าอินเนอร์นะครับตัวนี้เป็นน้องชายของเจ้าดีไซเนอร์โดยตรง นะครับเป็นน้องชายของเจ้าดีไซเนอร์ตัวตรงแต่ตัวนี้ไม่คนละพ่อกันตัวนี้เป็นพ่อของเป็นพ่อเป็นเจ้าไลแมน Q18 เดี๋ยวไปดูในสนามนะว่า สีสันโหดแค่ไหนนะครับนะฮะเนื้อตัวนะครับอลังการถูกใจไหมครับนะฮะอายุตอนที่ไปน่าจะประมาณสัก10 เดือนนะครับจำไม่ผิดนะครับไปถึงสิ้นเดือนนี้น่าจะประมาณสัก10 เดือน สวัสดีครับคุณสวัสดีบอกว่าพัทยาฝนตกแรงของตั้มไม่แทบไม่มาเลยครับนะฮะมาแบบว่า เรียกอะไรอ่ะพอแค่ที่ปัดน้ำฝนน่ะประมาณนั้นน่ะฝนนะครับนะ แล้วก็มากันต่อ นี่เลยครับนะฮะ นี่เจ้าชิวครับเจ้าชิว โอแรนโอเว สวัสดีครับนะฮะคุณโอแรนจาก